สวัสดีครับ ผมชื่อนายณัฐวุฒิ ช้างวงดำ ปี 1 หมู่ 1 รหัสนักศึกษา 3 ตัวท้าย 007 วันนี้จะมานำเสนอทักษะการเลี้ยงลูกฟุตบอลซิกแซกโดยการใช้ข้างเท้าด้านใน และข้างเท้าด้านนอกผ่านสิ่งกีดขวางจะเป็นยังไงไปดูเลยครับ ที่ทำนะครับคือใช้เท้าใดเท้าหนึ่งในการเตะออก เช่นผมใช้เท้าขวา ก็ใช้ข้างเท้าด้านนอกในการเตะออก แบบนี้ 2ให้ใช้เท้าด้านในในการเตะเข้า 3ให้ใช้ข้างซ้ายในการเตะออก 4ให้ใช้ข้างซ้ายในการเตะเข้า เตะออก เข้า ออก เข้า ออก เข้า ออก ออก ก็จบไปแล้วนะครับกับการนำเสนอทักษะการเลี้ยงฟุตบอล ซิกแซกโดยการใช้ข้างเท้าด้านในและข้างเท้าด้านนอก ผ่านสิ่งกีดขวางสำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ